10 อันดับเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อันดับที่ 10 เขื่อนบางลาง จังหวัดยะลา 1,420 ล้านลูกบาศก์เมตร อันดับที่ 9 เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จังหวัดลพบุรีและสระบุรี 1,900 ล้านลูกบาศก์เมตร อันดับที่ 8 เขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี 1,966 ล้านลูกบาศก์เมตร อันดับที่ 7 เขื่อนลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ 1,980 ล้านลูกบาศก์เมตร อันดับที่ 6 เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น 2,263 ล้านลูกบาศก์เมตร อันดับที่ 5 เขื่อนราชประภา จังหวัดสุราษฎร์ธานี 5,640 ล้านลูกบาศก์เมตร อันดับที่ 4 เขื่อนวชิราลงกรณ์ จังหวัดกาญจนบุรี 8,860 ล้านลูกบาศก์เมตร อันดับที่ 3 เขื่อนสิริกิติ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ 9,510 ล้านลูกบาศก์เมตร อันดับที่ 2 เขื่อนภูมิพล จังหวัดตาก 13,400 ล้านลูกบาศก์เมตร และอันดับที่ 1 เขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี 17,750 ล้านลูกบาศก์เมตร